สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับในคลิปนี้จะมา ลงแกนเรดบอส บีนาเกาะม่วงนะ ระดับ Insane นะครับ มาเริ่มกันเลยนะ <coughs> ยืมเพื่อนนะครับ ผมขอยืมเพื่อน ก็จะเป็นตามนี้ ลุยเลยนะครับ มาถึงก็ รอค่าคอสามนะ ฮาเระนะครับ ปรับให้ฮานาโกะ ก็รอที่ห้านะครับ นะลดลดเกาะ รอที่เจ็ดนะครับ ลดความเร็วลงหน่อย อิซากิ อาโกะปั๊บ รอมากิปา skill พื้นฐานนะครับ พอโดนบอสปุ๊บ ก็เอาฮานาโกะฉีดได้เลยครับ นั้นรอ skill พื้นฐานของฮานาโกะออกก่อนนะ ก็ฉีดนะครับ ก็รอที่คอร์สห้านะ เอาฮาเระปรับนะครับ แล้วก็รอคอร์สเจ็ด นะ คอร์สเจ็ดอีกทีหนึ่งอิซากิอาโกะลดความเร็วลงฮานาโกะฉีดเลยนะครับ ฉีดเร็วๆ รอบนี้รอ skill พื้นฐานก่อนนะครับ พื้นฐานออกปุ๊บฉีดปั๊บ จากตรงนี้ก็รอเหมือนเดิมนะครับ วน skill ด้วยการปรับฮาเระนะ ปรับฮาเระนะ ก็ อันนาลดเกาะไป แล้วก็วน skill นะครับเหมือนเดิม ฉีดได้เลยนะครับ ทีเดียวก็ตายแล้วล่ะเรียบร้อยนะ เป็นนันจบนะครับ ก็ มันจะมีบางครั้งเนี่ย คริน้อยไปมันก็จะ damage จะได้น้อย หรือบางทีถ้า phase แรก คริเยอะเกินไป รู้สึกว่าก็จะมีผลเหมือนกันว่า เลือดบอสเนี่ยลดเร็วไปแล้ว มันเข้า phase สองแทนที่เราจะมีเวลาทำ damage ในการที่จะ ให้มันข้ามไป phase สามนะครับ มันกลายเป็นว่ามันเข้า phase สองอันนั้นก็ต้องรีนะครับ ก็เท่าที่ผมเจอนะจะประมาณนี้นะ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ